สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็กลับมาพูดถึง fic ป๋อจ้านที่อยู่ในจักรวาล Julalumpa Fanfic นะคะ เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ ห้า แล้ว ชื่อว่าเรื่อง The Revenge นะคะ แค่ชื่อเรื่องเนี่ยน้ำหวานก็คิดว่าน้ำหวานชอบแน่ๆ และน้ำหวานก็ชอบค่ะ เรานี่มันแนวสาย dark จริงๆ <laughs> โอเค เรื่องนี้นะคะเริ่มต้นที่ครอบครัวของป๋อ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยป๋ออายุประมาณ เจ็ด ขวบอยู่ และครอบครัวของเขานะคะ ก็ถูกชายปริศนาคนหนึ่งฆ่าตาย ทั้งพ่อทั้งแม่เนี่ยก็คือถูกฆ่าตาย แล้วก็เหลือป๋อรอดออกมาอยู่คนเดียวนะคะทำให้เหตุการณ์ตอนนั้นนะคะ ที่ป๋อเขาแอบอยู่ใต้โต๊ะ แล้วก็เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างว่าพ่อแม่โดนยิงเลือดไหลอาบอะไรอย่างเงี้ย และมันก็กลายเป็นภาพติดตานะคะทำให้ป๋อเนี่ยฝันร้ายทุกคืน หลังจากเหตุการณ์วันนั้นนะคะ ก็ผ่านไป ยี่สิบ ปี ป๋อก็ได้ถูกรับไปเลี้ยงนะคะ โดยเศรษฐีอเมริกาคนนึงและในตอนปัจจุบันนี้เนี่ยป๋อเขาเป็นเจ้าของบริษัทก่อสร้างที่เติบโตเร็วมาก ในขณะเดียวกันนะคะ เสี่ยวจ้านก็เป็นลูกชายของเจ้าของบริษัทก่อสร้างเหมือนกัน และเสี่ยวจ้านนะคะก็มีสถานะคือกำลังจะแต่งงานค่ะ และพ่อของคู่หมั้นเสี่ยวจ้านเนี่ยนะคะเขาเหมือนเป็นกรรมการการตัดสินที่จะเลือกว่าบริษัทไหนจะมาทำพื้นที่ตรงนี้ของรัฐบาลอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเลือกบริษัทก่อสร้างนะคะ และบริษัทของอีป๋อเนี่ยเขาก็เป็นหนึ่งในบริษัทที่จะไปแข่งกับบริษัทเสี่ยวจ้านนะคะ ที่จะเอาโครงการนี้ และอีป๋อของเรานะคะ ก็ได้ไปติดสินบนพ่อของคู่หมั้นเสี่ยวจ้านไว้ว่าเออยกโครงการนี้เนี่ยให้บริษัทผมอะไรอย่างเงี้ยก็ให้เงินไปเนาะและในคืนนึงนะคะ อีป๋อก็ได้นอนกับผู้หญิงคนนึง ซึ่งมารู้ทีหลังว่าผู้หญิงคนนี้แหละคือคนที่จะแต่งงานกับเสี่ยวจ้านนะคะ จากนั้นวันที่เสี่ยวจ้านกับอีป๋อได้เจอกันครั้งแรกนะคะ ก็คือร้านเพชรร้านนึง ซึ่งเสี่ยวจ้านเนี่ยเขาไปที่ร้านเพื่อจะไปรับแหวนแต่งงาน ส่วนอีป๋อนะคะเขาก็ไปรับนาฬิการุ่น Limited Edition อะไรสักอย่างที่แพงมากๆนะคะ แล้วอีป๋อนะคะก็ได้เอานาฬิกาเรือนนั้นเนี่ยให้เสี่ยวจ้านบอกว่าเป็นของขวัญวันแต่งงานนะครับ ซึ่งเสี่ยวจ้านก็งงอยู่ว่าใครวะแล้วก็เอานาฬิกาแพงๆเนี่ยมาให้ตัวเอง แต่ก่อนที่เสี่ยวจ้านจะได้ปฏิเสธหรืออะไรกำลังงงๆอยู่กับสถานการณ์นะคะ อีป๋อก็เออเดินจากไปแล้ว และเหตุผลทุกอย่างที่เกิดขึ้นนี้นะคะ หรือที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้นะคะ ก็คือแผนของอีป๋อที่วางเอาไว้แล้ว เพราะว่าเสี่ยวจ้านนะคะ เป็นลูกชายของคนที่สั่งมาฆ่าพ่อแม่ป๋อค่ะทำให้อีป๋อก็ต้องการแก้แค้นนะคะ เหมือนกับชื่อเรื่อง Revenge นะ เสี่ยวจ้านก็มีการติดต่อขอคืนนาฬิกาที่อีป๋อให้นะคะ แล้วก็มีการคุยกันในช่วงในแชทอะไรอย่างนี้ อีป๋อเนี่ยพอมีโอกาสนะคะ ก็จะพูดจาหวานพูดจาหยอดเสี่ยวจ้านตลอด ซึ่งแบบ เลี่ยนมาก ถึงเราจะรู้ในใจว่าเขาเป็นแผน เขากำลังจะแก้แค้น แต่ว่ามัน เอ้ย ชอบค่ะ มัน เออ มันหวานแบบเลี่ยนมากอะนะ แล้วก็ดูเป็นคนดีเป็นเทพบุตรใดๆก็ตามนะ เออ มาต่อดีกว่า มาต่อดีกว่า ในทางของเสี่ยวจ้านนะคะ ก็คือค่อนข้างใส่ซื่อแล้วก็อ่อนไหวง่ายด้วย และเสี่ยวจ้านก็ไม่เคยเดทกับใครนะคะ ยกเว้นคนที่จะแต่งงานด้วย แต่สุดท้ายนะคะ เสี่ยวจ้านก็ไม่ได้แต่งงานนะคะ เพราะอีป๋อบอกว่าเออลองไปเช็คแฟนคุณดีๆหน่อยไหมอะไรอย่างนี้ทำให้พอเสี่ยวจ้านเช็คไปแล้วนะคะ จึงได้รู้ว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยนางมีกิ๊กเยอะ แถมพ่อของนางนะคะ ก็คือไปพบกับทุกๆบริษัทที่จะประมูลโครงการของรัฐบาลอะไรเงี้ยเนาะ เออ แล้วก็เหมือนรับสินบนมาจากบริษัทหนึ่งด้วย ซึ่งเสี่ยวจ้านยังไม่รู้นะคะว่าบริษัทนั้นเนี่ยก็คือบริษัทของอีป๋อ สรุปนะคะ เสี่ยวจ้านก็ได้ยกเลิกการแต่งงาน แล้วก็กำลังรวบรวมหลักฐานที่จะยื่นฟ้องผู้ชายคนนั้นนะคะ ว่าทุจริตในการตัดสิน พอมาถึงวันงานนะคะ ที่เขาต้องเลือกว่าบริษัทไหนจะได้โครงการนี้ไปเนี่ย พ่อของอดีตคู่มั่นเสี่ยวจ้านเนี่ยเขาก็เลือกให้บริษัทอีป๋อชนะโครงการนี้ไปนะคะ ซึ่งโครงการนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นโครงการพันล้านน่ะ แต่ว่าอีป๋อนะคะก็ยืนขึ้นมาแล้วก็บอกว่าเอกสารของผมไม่ครบ บริษัทผมเนี่ยก็เลยขอสละสิทธิ์นะคะ แล้วก็ให้บริษัทต่อไปทำซึ่งบริษัทต่อไปเนี่ยก็คือเหมือนอันดับสองอ่ะ ซึ่งเป็นบริษัทของเสี่ยวจ้านนะคะ ก็เหมือนกับว่าอีป๋อยกงานมูลค่าพันล้านเนี่ยให้กับบริษัทเสี่ยวจ้านทำนะคะ จากนั้นนะคะเสี่ยวจ้านกับอีป๋อก็ได้ไปนั่งดูพระอาทิตย์ตกด้วยกัน มีการจิบไวน์พูดคุยกัน และจบด้วยจูบที่โรแมนติกมาก ก็คือดูพระอาทิตย์ตกแล้วก็จูบกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืม และหลังจากวันนั้นนะคะ อีป๋อก็เริ่มจีบจ้านแบบเต็มรูปแบบเลย จีบหนักมากๆนะ แต่ว่าลับหลังเสี่ยวจ้านนะคะ อีป๋อก็ได้ไปทำการอะไรสักอย่างที่ไม่ให้ธนาคารอนุมัติเงินกู้ของเสี่ยวจ้านนะคะ เพราะว่าการที่จะมาทำโครงการนี้เนี่ยเราก็ต้องเหมือนไปกู้เงินธนาคารหรืออะไรเงี้ย ซึ่งพอธนาคารไม่อนุมัติ เสี่ยวจ้านก็ไม่รู้จะทำยังไงถูกไหมและอีป๋อในรูปแบบเทพบุตรนะคะ ก็มาช่วยเสี่ยวจ้านก็คือเหมือนเขาอ่ะจะเอาเงินทุนให้เสี่ยวจ้านยืม ซึ่งตอนนี้เสี่ยวจ้านก็เป็นลูกหนี้ของอีป๋อแล้วถูกไหมซึ่งเงินที่ยืมมันก็พันพันล้านน่ะเธอทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็เหมือนเชื่อใจกันมากขึ้น หมายถึงเสี่ยวจ้านเนี่ยก็เชื่อใจอีป๋อมากขึ้น อีป๋อเป็นคนดีต่างๆนานานะคะ และหลังจากนั้นเนี่ยทั้งคู่ก็มี เอ็น ซี กัน ไม่เชิง เอ็น ซี
ไม่เชิง เอ็น ซี แต่ก็ เออ ก็ ก็ เอ็น ซี อ่ะ ใช่เปล่า
เรียกได้ว่าเกือบ เอ็น ซี แล้วกัน และจ้านก็คิดว่าตัวเองอะตกหลุมรักอีป๋อแล้ว ในคราบแบบอัศวินขี่ม้าขาวมาช่วยจ้านตลอด อีป๋อเนี่ยก็คิดว่าตัวเองสนุกกับการได้หลอกเสี่ยวจ้าน แต่ว่าในอีกทางหนึ่งนะคะ ก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยหวั่นไหวกับเสี่ยวจ้าน มีการหลุดยิ้มหลุดหัวเราะเวลาอยู่กับเสี่ยวจ้านอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นผ่อนคลายอะไรอย่างงี้ และในระหว่างที่ทุกๆอย่างนี้กำลังเกิดขึ้นนะคะ พ่อของเสี่ยวจ้านเนี่ยเขาก็ให้คนตามหาอีป๋ออยู่ว่าเด็กคนนั้นที่ยังไม่ตายเนี่ยเป็นใคร เพราะเขาก็กลัวเหมือนกันว่าเขาจะกลับมาแก้แค้น และอีป๋อก็เหมือนส่งข้อความไปขู่พ่อเสี่ยวจ้านนะคะ เหมือนไปยั่วว่า รีบๆหาให้เจอนะก่อนที่ทุกอย่างจะพังและพอเรื่องดำเนินไปเรื่อยๆเนี่ยอี้ป๋อก็ให้เสี่ยวจ้านเข้ามาในชีวิตตัวเองมากขึ้นทั้งที่ตั้งใจไม่ตั้งใจทั้งที่อยู่ในแผนบ้างไม่อยู่ในแผนบ้างนะคะทำให้มีการหลุดยิ้มทำให้อี้ป๋อเนี่ยซึมซับความเป็นเสี่ยวจ้านมากขึ้นน่ะและหลายๆช่วงเวลาเนี่ยอี้ป๋อก็เหมือนรู้สึกตัวเองแหละว่ายิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัวตอนอยู่กับเสี่ยวจ้านนะคะแต่พอวันหนึ่งที่ทุกอย่างเปิดเผยมาแล้วนะคะก็จะมีการแตกหักความเสียใจอี้ป๋อเนี่ยจะได้รู้ความจริงบางอย่างที่ทำให้เขาเนี่ยจะเสียใจไปตลอดชีวิตและบริษัทจ้านเนี่ยก็จะถูกเทคโอเวอร์อี้ป๋อก็เหมือนจะหายไปเขาจะกลับมาง้องอนกันซึ่งจะขอ ให้ทุกคนไปอ่านกันเองนะคะเรื่องนี้เนี่ยบอกเลยว่าชอบน้ำหวานตื่นเต้นคือเรื่องนี้เนี่ยมันสนุกตรงที่ว่าเราจะลุ้นแผนของอี้ป๋อเนี่ยจะเป็นยังไงเขาหลงรักเสี่ยวจ้านแล้วมันขัดแย้งกับความต้องการการกระทำหรืออะไรต่างๆเนี้ยก็คือมันสนุกค่ะก็ใครที่ยังไม่ได้อ่านนะคะเรื่องนี้เนี่ยน้ำหวานจะแปะคลิปไว้ตรง description box นะคะก็ไปอ่านกันได้แต่ว่าถ้าอยากอ่านเรียงมาจริงๆเนี่ยก็เออให้อ่านตามคิวหนึ่ง สอง สาม สี่ของเขาอะเนาะแต่น้ำหวานคิดว่าทุกคนน่าจะอ่านเรื่องนี้กันไปแล้วนะเออยังไงก็ตามนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะไปละบ๊ายบาย